ความพลาดและความน่าเสียดายอย่างหนึ่งของน้องๆ คือเราลองมันน้อยจนเกินไป หลายๆคนไป Assessment Day หรือหลายคนเนี่ยสมัครโครงการ Management Trainee ตั้งแต่ระดับง่ายไปยากเลยนะ แต่ลองแค่ครั้งเดียวอะไรบ้าง ตั้งแต่นะคะ e-commerce ส้ม ตกสอบนะคะ ยู เอ็ม ซี ตก เอช อาร์ Interview เครือ ซี อี พี ตก Assessment Day หลายคนไปมาแบบแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่พอตกแล้วก็ล้มเลิก หรือหลายคนไปลองมาสองที่แล้ว ตกแล้วก็ล้มเลิก โดยที่ไม่มองหาว่าถ้าฉันต้อง achieve สิ่งเนี้ย ถ้าฉันต้องการเรื่องเนี้ยจริงๆอะอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องพัฒนา น้องๆลืมที่จะพัฒนาตัวเอง ยิ่งถ้าใครไปโครงการ Management Trainee ของเครือ ซี พี ซี พี Makro Lotus เนี่ยสามที่แล้วเนี่ย ไปมาสองรอบแล้วปรากฏว่าตกเนี่ยนะคะคุณจำเป็นจะต้องทำสิ่งใหม่ upskill ตัวเองอย่างเร่งด่วน หมายความว่าสองที่แล้วนะ ที่เห็นว่าคุณมีความบกพร่องอะไรบางอย่างในตัว และถ้าหากคุณอยากรู้ว่าคุณบกพร่องจริงไหม แนะนำให้ลองไปอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่เครือนี้นะอะไรก็ได้นะคะโครงการอื่น แล้วดูว่าไอโครงการอื่นอ่ะมันยังเป็นเหมือนเดิมไหม ถ้าเป็นปุ๊บคุณจะรู้ว่านั่นแหละคุณต้อง upskill อะไรบางอย่าง เช่น ทักษะความเป็นผู้นำ การหยิบเรื่องราวในชีวิตนะคะหรือนะคะ eye contact คุณกลัวกรรมการเกินไปหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เราขาดความเชื่อมั่นตัวเราจะงออย่างเงี้ย ตัวเราจะงอทุกคน พองอและงอแล้วแววตามันไม่เชื่อมั่นอ่ะ กรรมการอ่ะเขามองเห็นขนาดนี้นะคะว่าตาไม่เชื่อมั่นตัวงอดูไม่มีความมั่นใจ จะมี leadership skill ได้ยังไงกัน การจะแสดง leadership skill มันจะออกมาได้ยังไงกัน เพราะฉะนั้น Management Trainee กำลังตามหาคนที่จะไปเป็น Management Level หรือไปเป็น Senior เพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงต้องวัดเราเยอะทำไมต้องมีกิจกรรมกลุ่ม เพราะคุณกำลังจะไปอยู่สังคมของคนที่ทำงานมาแล้วอ่ะสามปีห้าปีสิบปีอ่ะเดี๋ยวคุณไม่เคยทำงานเลยแต่ได้จับตำแหน่งใหญ่แล้ว คุณจะต้องมีทักษะความเป็นผู้นำคุณถึงจะเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เขากำลังตามหา และถ้าคุณไม่ผ่าน นั่นคือสิ่งที่คุณพลาดนะคะคืออะไรบ้าง ตั้งแต่ความมั่นใจ การเข้า เอ็ม ที ให้ได้ยิ่งเป็นโครงการยากๆ พวก ยู เอ็ม ซี พวกนี้นะ คุณต้องมีความมั่นใจตัวเองสูงมาก สูงในระดับที่มองเข้าไปในตาคุณแล้วเขาเชื่อเขามั่นเขา trust ในตัวคุณ เพราะฉะนั้นมันจะออกมาในตั้งแต่สีหน้าแววตาท่าทางและน้ำเสียง ฝึกได้ใน Storytelling ซึ่งคนที่อยู่ในคอร์สพี่ลักษณ์เนี่ยจะถูกฝึกเรื่องไหวพริบสูงมาก และล่าสุดนะคะวันนี้พี่ลักษณ์เพิ่งเปิดนะคะตัวคอร์ส ห้า วัน สาม สัปดาห์ เป็นการฝึกพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับใครที่อยากจะเข้าโครงการ Management Trainee โครงการยากๆเงินเดือนสูงๆ อย่าง ห้าสิบเค อย่างเงี้ย UMC ห้าสิบเค อย่างเงี้ย คุณกำลังจะลงทุนเพื่อปั้นตัวเองให้ไปอยู่ใน UMC ห้าสิบเค อ่ะ เพราะฉะนั้นการพัฒนามันต้องต่อเนื่องมากพอ เพราะฉะนั้นพี่ลักก็เลยเปิดคลิปไอเปิดคอร์สนี้ที่เป็น ห้า วัน สาม สัปดาห์ สาม สัปดาห์คืออยู่ช่วง period ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ทุกคน คุณจะนะคะได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการรวมไปถึงฝึกไหวพริบไปพร้อมๆกัน สัปดาห์หนึ่งเรียน สอง วัน หนึ่ง วันเรียน สอง ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเป็น group class เรียน สอง ทุ่มถึง สี่ ทุ่มครึ่ง ถ้าเป็น private class book เวลาได้เองสัปดาห์ละ สอง ครั้ง หรือถ้าคุณจะต้องเร่งด่วนในการนำใช้สามารถแจ้งปรับเปลี่ยน calendar กับแอดมินได้ นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจทุกคน มันต้องฝึกฝน skill พูดคุยถามตอบคอร์สพี่รักเป็นคอร์สพูดคุยถามตอบนะ เพราะนะคะการโค้ชที่ดีคือการโค้ชให้คุณหาคำตอบเอง เพราะฉะนั้นจะเจอว่าหลายๆ คนที่นะคะเมื่อก่อนที่เป็นคลาสสองวัน ห้า ชั่วโมง คนที่อยู่ใน private class group นี้พอไปทำกิจกรรมจริงๆ พอไปเข้าจริง ๆ เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่รักถามเยอะกว่ากรรมการอีก นั่นแหละ มันคือการฝึกใช้ไหวพริบ พอคุณไปอยู่หน้างานจริงคุณจะไม่กลัวไม่ประมาทล่าสุดก็เพิ่งจะเข้าได้นะคะล่าสุดเนี่ยเพิ่งเข้าได้ไปสองสามวันก่อน เพราะฉะนั้นการเข้า Management Trainee จริงๆไม่ยาก แต่คุณได้ฝึกตัวเองไว้ดีหรือยัง ถ้าใครสนใจอยากจะ upskill ตอนนี้ พี่ขอเรียกมันว่ามันมีอยู่ สาม ระดับแล้วกัน ระดับอะไรบ้าง หนึ่งก็คือระดับของการติวเอง ติวเองมีเซตหนังสือ ซื้อเซตหนังสือ Young Blood จะได้เซตหนังสือ Young Blood และ self test และจะได้ Brief Assessment Day ฟรี จะมีรอบสอนสดให้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง นี่คือสำหรับง่ายๆอ่ะแบบเครือ ซี พี อย่างเงี้ย อันนี้เอาอันนี้ไปก่อนได้ ถ้าไม่อยากที่จะมา upskill แบบใหญ่กว่านั้นเนาะ แต่นะคะมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนทุกคน อันนี้เหมาะกับคนที่มีของอยู่แล้ว หรือใครที่คิดว่าตัวเองอะทำกิจกรรมมาเยอะมีความมั่นใจเยอะอยากจะรู้แค่กระบวนการ process เพื่อเตรียมตัวก่อนอันนี้ได้นะคะสองแบบที่เรียกว่า Advanced Advanced ก็คือการเรียนแบบสอนสด มีอะไรบ้างนะคะ สอนสดเนี่ยจะมีในเรื่องของ Group Class กับ Private Class ซึ่งเรียนไม่เหมือน เรียนความระยะความยาวไม่เหมือนกัน Group Class จะเรียนแค่วันเดียว สาม ชั่วโมงครึ่ง เรียนจบเอาไป Assessment ได้ทันที อันนี้เหมาะกับเครือ ซี พี ส่วน Private Class จะเรียน สอง วัน ห้า ชั่วโมง และ Advanced กว่านั้นคือ Upper Class ก็คือเรียน ห้า วัน สาม สัปดาห์ เป็นคอร์สต่อเนื่องสำหรับโครงการยากๆ เงินเดือนแบบ สี่ห้าหมื่นหรือสัมภาษณ์รอบสุดท้าย final โดย ซี อี โอ หรือบอร์ดบริหาร เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปโครงการยากๆเหล่านี้ เช่น ยู เอ็ม ซี ชอบยกตัวอย่างเพราะ ยู เอ็ม ซี เป็นโครงการเดียวที่พูดได้เต็มปากว่า ห้าสิบเค บวก เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากที่จะ upskill พวกโครงการเหล่านี้ ให้เข้ามาอยู่ใน group class หรือ private class ที่เป็น upper class เรียน ห้า วัน สาม สัปดาห์ ฝึกให้เกิดความต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะ all in นะคะ สามารถเลือกเอาว่าคุณจะเริ่มตั้งแต่เซต A B C นะคะ อันไหนที่มันเหมาะกับคุณแต่ให้ recommend เลยคือ สอง อันหลัง เพราะว่า สอง อันหลังคือการเรียนสอนสด ซึ่งสอนสดมันดีกว่ามากๆ และที่สำคัญ ถ้าคุณได้ฝึกสอนสดโดยที่เจอพี่ลักษณ์สามสัปดาห์ แน่นอนคุณจะเก่งเรื่องการใช้ไหวพริบ เพราะพี่ลักษณ์ใช้วิธีการโค้ชแบบพูดคุยถามตอบ คุณจะเก่งและมีไหวพริบโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนทุกคนที่เป็นโครงการยากๆ ไหวพริบนี้สามารถเอาไปใช้ได้หมด และถ้าใครที่นะคะของเครือ ซี พี ซี พี Makro Lotus ไปมาสองที่แล้วอ่ะแล้วตกอ่ะ อันแนะนำตัวเนี้ยตัวต่อเนื่อง เพราะว่านั่นคืออาการหนักคำว่าอาการหนักคือไปมา สองสาม ที่แล้วยังตกอ่ะ อันเนี้ยให้มา take ตัวนี้แทน เพราะคุณจะได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกคน ใครสนใจสามารถสมัครได้ที่Linktree ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ สอบถามอื่นๆ inbox เข้ามาได้เลยวันนี้ขอบคุณทุกคน ขอให้โชคดีเปลี่ยนแปลงค่ะ แปด ชั่วโมงต่อวันแล้วรับรายได้ใหม่ สมัครไปเป็น junior สมัครได้ตลอดชีวิต แต่ Management Trainee จะอยู่กับคุณแค่period ประมาณ สอง ปี และนะคะถ้าใครอยากจะ all in เข้ามาเจอกันในรอบสอนสดได้เลย วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ